เจ้าบ่าวหัวใจแทบสลาย แต่สิ่งที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือความจริงที่แม่ปิดบังมาทั้งชีวิต ฆาตกรรมเมื่อสามสิบปีก่อนความลับที่ถูกฝังไว้ในงานแต่ง และสายโทรศัพท์ปริศนาที่เปิดประตูสู่ความจริงอันน่าสะพรึงกลัว หัวใจแตกสลายเรื่องราวความรักครอบครัวและการทรยศ ที่จะทำให้คุณต้องถามตัวเองว่า คุณรู้จักครอบครัวของคุณดีแค่ไหน ดูให้จบแล้วคุณจะไม่มีวันลืมงานแต่งนี้ไปตลอดชีวิต งานแต่งกลายเป็นงานศพในพริบตา ทำไมตำรวจถึงจับพ่อของเจ้าบ่าวต่อหน้าทุกคน เสียงดนตรีบรรเลงแผ่วเบาใต้แสงแดดยามบ่าย กลิ่นดอกไม้หอมอบอวลทั่วบริเวณงาน แขกเหรื่อแต่งตัวสวยงามเดินผ่านซุ้มถ่ายรูป เด็กๆวิ่งเล่นรอบโต๊ะอาหารด้วยเสียงหัวเราะสดใส เจ้าสาวในชุดสีแดงสดเดินช้าๆเข้ามาในลานพิธี ใบหน้าเธอสั่นเล็กน้อยแต่พยายามยิ้มให้กล้อง เจ้าบ่าวยืนรออยู่บนเวทีดวงตาเขาเต็มไปด้วยความหวัง ผู้คนเริ่มลุกขึ้นยืนส่งเสียงปรบมือยินดี ทันใดนั้นเสียงไซเรนของตำรวจดังก้องเข้ามา รถตำรวจสองคันจอดหน้าทางเข้างาน เจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบก้าวลงอย่างเร่งรีบ ทุกสายตาหันไปมองด้วยความตกใจ พ่อของเจ้าบ่าวยืนอยู่ข้างเวที เขาใส่ชุดไทยประณีตมือถือถ้วยน้ำชา แต่เมื่อเห็นตำรวจเดินตรงเข้ามาหาใบหน้าเขาก็ซีดเผือด มือที่ถือถ้วยชาเริ่มสั่น เจ้าสาวหยุดเดินทันที แขกบางคนอ้าปากค้างบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่าย ตำรวจหยิบเอกสารขึ้นมาอ่านเสียงดังฟังชัด ข้อกล่าวหาเรื่องการฆาตกรรมเมื่อสามสิบปีก่อน เสียงฮือฮาดังขึ้นทันทีในหมู่แขก พ่อของเจ้าบ่าวทรุดตัวลงแต่ยังไม่ยอมพูดอะไร เจ้าบ่าวก้าวลงจากเวทีพยายามเข้าไปหาพ่อ แต่ตำรวจกันไว้ ผู้เป็นแม่ของเจ้าบ่าวร้องไห้แทบเป็นลม ญาติพี่น้องแตกตื่นวงดนตรีหยุดบรรเลงทันที กลิ่นหอมของดอกไม้กลายเป็นกลิ่นความตึงเครียด เสียงหัวเราะของเด็กๆเงียบลงในพริบตา หญิงชราคนหนึ่งในกลุ่มแขกเริ่มร้องไห้ เธอเดินออกมาจากกลุ่มพร้อมถือรูปถ่ายเก่าใบหนึ่ง เธอชี้ไปที่พ่อของเจ้าบ่าวแล้วพูดชื่อของผู้ตาย เสียงเธอสั่นแต่มั่นคง พ่อของเจ้าบ่าวหลับตาแน่นเหงื่อไหลเต็มใบหน้า เขาหันไปมองเจ้าบ่าวครั้งสุดท้ายก่อนจะพูดเพียงคำเดียว พ่อขอโทษ เสียงกุญแจมือดังกริกท่ามกลางความเงียบของงานแต่ง แขกบางคนเริ่มเดินออกจากงาน บางคนยืนมองเวทีที่ยังมีช่อดอกไม้วางอยู่ แต่ตอนนี้ไม่มีใครอยากขึ้นไปถ่ายรูปอีกแล้วสายตาของเจ้าบ่าวยังจ้องมองพ่อของเขาไม่กระพริบ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามคำสับสนและความเจ็บปวด เขาไม่เข้าใจว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร คนที่เขาเคารพมาตลอดชีวิตซ่อนอะไรไว้มากมายขนาดนี้ เจ้าสาวยืนตัวแข็งใบหน้าซีดเผือด ช่อดอกไม้ในมือเริ่มร่วงทีละกลีบ เพื่อนเจ้าสาววิ่งเข้าไปประคองเธอไว้ แต่เธอไม่พูดอะไรเลยเพียงแค่จ้องมองตำรวจลากตัวชายชราออกไป เสียงหวีดร้องของหญิงชราเมื่อครู่นั้นยังดังอยู่ในหัวของทุกคน เธอเล่าว่าเธอคือน้องสาวของผู้หญิงที่ถูกฆ่า และผู้ต้องหาก็คือคนที่เพิ่งจะถูกจับต่อหน้าทุกคน ภาพถ่ายในมือเธอคือหลักฐานที่เพิ่งค้นพบเมื่อไม่นานมานี้ เจ้าบ่าวทรุดตัวลงนั่งบนพื้น สูทสีขาวของเขาเปื้อนฝุ่นจากลานพิธี เขาหลับตาพยายามหายใจลึก แต่หัวใจของเขากำลังพังทลาย พิธีกรยืนอยู่บนเวทีด้วยสีหน้าลำบากใจ เขาหันไปมองกล้องถ่ายทอดสดที่ยังเปิดอยู่ แล้วรีบสั่งปิดมันทันที ความฝันที่เคยคิดว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดพังไม่เหลืออะไรเลย เสียงล้อรถตำรวจค่อยๆห่างออกไป เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านม่านดอกไม้ที่ตกแต่งไว้ สายลมพัดช่อดอกไม้ตกลงจากเวทีกระแทกพื้นอย่างแรง เหมือนสื่อถึงบางสิ่งที่กำลังแตกสลาย แม่ของเจ้าบ่าวยังคงนั่งร้องไห้อยู่ตรงมุมหนึ่ง ญาติญาติพยายามปลอบเธอแต่ไม่มีคำใดพอจะเยียวยา ครอบครัวที่เคยดูสมบูรณ์แบบในสายตาผู้อื่น ในตอนนี้กลับถูกเปิดเผยว่ามีเงามืดซ่อนอยู่ เสียงฝีเท้าของแขกที่ค่อยๆเดินออกจากงาน แทนที่ด้วยความเงียบและคำถามในใจทุกคน นี่คือเรื่องจริงหรือฝันร้ายที่ไม่มีใครอยากตื่น เจ้าสาวหันมามองเจ้าบ่าว ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตาและความลังเล ในขณะที่ดวงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า งานแต่งที่เคยสว่างไสวกลายเป็นเงามืดแห่งความสูญเสีย พิธีที่ควรจะจบลงด้วยเสียงแสดงความยินดี แต่กลับสิ้นสุดลงด้วยเสียงสะอื้นและความจริงที่ไม่มีใครคาดคิดเธอก้าวเข้าไปใกล้เจ้าบ่าวช้าๆ รองเท้าเจ้าสาวสีขาวเปื้อนดินและกลีบดอกไม้ที่ร่วงเกลื่อนพื้น เธอยื่นมือออกไปแต่หยุดกลางทาง ดวงตาทั้งสองสบกันไม่มีคำพูดใดออกมา น้ำตาไหลอาบแก้มเจ้าบ่าวเขายกมือขึ้นปิดหน้า เสียงสะอื้นของเขาดังชัดเจนในความเงียบ เธอค่อยๆลดมือลงดึงผ้าคลุมหน้าออก ภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่ได้กำลังจะเป็นเจ้าสาวแต่กำลังจะสูญเสีย หญิงชราคนเดิมยังคงยืนอยู่ที่เดิม ภาพถ่ายในมือเธอถูกลมพัดไปตกที่พื้น ภาพใบเล็กๆของหญิงสาวในอดีต ใบหน้านั้นคล้ายกับเจ้าบ่าวอย่างน่าตกใจ เสียงซุบซิบเริ่มกลับมาอีกครั้ง บางคนเริ่มตั้งคำถามในใจ พ่อของเจ้าบ่าวเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมของใครกันแน่ และถ้าหญิงที่ตายไปคือแม่ของใครบางคนในที่นี่ล่ะ แม่ของเจ้าบ่าวเงยหน้าขึ้นช้าๆ เธอกระซิบเบาๆเพียงแค่คำเดียว มันถึงเวลาแล้ว เสียงนั้นเบาแต่ฟังชัดเจนในหูของลูกชาย เขาหันไปมองแม่ทันทีดวงตาเบิกกว้าง ก่อนจะถามออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ แม่รู้เรื่องนี้มาตลอดใช่ไหม แม่หลบสายตา มือของเธอกำแน่นบนตัก ไม่มีคำตอบแต่เพียงพอที่จะทำให้หัวใจของเขาหล่นวูบ เจ้าสาวยืนมองภาพตรงหน้า บรรยากาศของงานในฝันกลายเป็นภาพจำฝันร้าย แสงไฟตกแต่งเริ่มดับลงทีละดวง เหมือนเวทีแห่งความสุขกำลังถูกกลืนหายไป เสียงฟ้าร้องเบาๆจากท้องฟ้าที่เริ่มครึ้ม สายลมแรงขึ้นพัดธงงานแต่งปลิวกระจาย กลีบดอกไม้ที่เคยประดับสวยงามตอนนี้ดูเหมือนเศษซาก ไม่มีใครขยับไม่มีใครยิ้มไม่มีใครพูด ทุกคนยืนท่ามกลางความเงียบและความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ว่างานแต่งในวันนี้ไม่มีใครได้ฉลอง มีแต่คำถาม และความเจ็บปวด ที่ไม่มีใครเตรียมใจรับไว้เลย เมฆดำเริ่มปกคลุมท้องฟ้าเหนือศีรษะ ลมหนาวพัดเข้ามาแทนที่แสงแดดยามเย็น เสียงฟ้าครืนดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนเป็นสัญญาณว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนไป เจ้าบ่าวลุกขึ้นช้าๆ สายตาเขาหนักแน่นขึ้นแม้จะยังเต็มไปด้วยน้ำตา เขาเดินผ่านแขกที่ยืนอึ้งรอบตัว เดินตรงไปยังแม่ของเขา เธอเงยหน้ามองลูกชายน้ำตาคลอเบ้า เขาไม่พูดอะไรแต่ยื่นมือออกไป มือของแม่สั่นเล็กน้อยก่อนจะวางลงบนมือของเขา เราจะต้องรู้ความจริงทั้งหมด เขาพูดด้วยเสียงแน่นแต่ไม่แข็งกร้าว แม่พยักหน้าเบาๆและหลับตาลง เสียงฝนเริ่มโปรยลงมาเบาๆ แรกเริ่มเป็นหยดเล็กๆแล้วค่อยๆหนักขึ้น แขกบางคนเริ่มวิ่งหาที่หลบฝน แต่หลายคนยังคงยืนมองเวทีงานแต่งที่ถูกละทิ้ง เจ้าสาวยังคงยืนอยู่ที่เดิม น้ำฝนไหลผ่านแก้มผสมกับน้ำตาของเธอ เธอมองไปยังเจ้าบ่าวที่กำลังพาแม่เดินออกจากงาน หัวใจเธอสั่นแต่เธอไม่ถอย เธอตัดสินใจเดินตามไป ชุดเจ้าสาวสีขาวชุ่มน้ำและหนักขึ้นทุกก้าว แต่เธอไม่หยุดเพราะในหัวใจเธอรู้ ว่านี่ไม่ใช่จุดจบแต่มันคือจุดเริ่มต้นของความจริงที่ถูกปิดบังมาแสนนาน ฝนตกหนักลงอีก ม่านผ้าไหมบนเวทีปลิวสะบัดแรงจนขาดออกเป็นเส้น เสียงสายฟ้าฟาดดังสนั่นทำเอาเด็กๆร้องไห้ เจ้าหน้าที่งานเริ่มรีบเก็บของตัดไฟตัดเสียง ภาพงานแต่งที่ควรจะสวยงาม กลายเป็นเพียงฉากหลังของเรื่องราวอันดำมืดในอดีต ความรักถูกทดสอบด้วยความจริงที่โหดร้าย ครอบครัวกำลังเผชิญหน้ากับความลับที่ไม่มีใครกล้าพูด และท่ามกลางสายฝน ผู้คนจะจดจำวันนี้ไว้ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เพราะคำถามที่ยังไร้คำตอบ ว่าแท้จริงแล้วพ่อของเจ้าบ่าวคือใครกันแน่ และใครคือนักฆ่าตัวจริงในอดีตที่ไม่มีใครกล้าเปิดเผยเสียงฝนกระทบพื้นอย่างต่อเนื่อง เปรียบเสมือนเสียงหัวใจที่แตกสลาย ความทรงจำที่ควรจะหวานถูกชะล้างจนเหลือเพียงความขมขื่น เจ้าบ่าวพาแม่เดินฝ่าสายฝนออกไปยังลานจอดรถ เจ้าสาวตามมาเงียบๆโดยไม่พูดสักคำ มือของเธอจับชายชุดไว้แน่นแม้มันจะเปียกและเย็นเฉียบ แต่หัวใจเธอกลับรู้สึกร้อนรุ่ม แม่หยุดเดิน เธอหันไปมองทั้งสองคน แววตาเธอมีทั้งความเจ็บปวดและยอมรับ แล้วเธอก็พูดขึ้นมาเสียงสั่นแต่ชัดเจน วันนั้นพ่อเขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่า เจ้าบ่าวนิ่งงัน คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดใจ เจ้าสาวเบิกตากว้างจับมือเขาไว้แน่นขึ้น มันเป็นอุบัติเหตุ แม่พูดต่อน้ำตาไหลไม่หยุด แต่เขาปกปิดมันไว้เพราะกลัวจะเสียครอบครัวไป เจ้าบ่าวหายใจลึก หัวใจเขาสั่นระรัว ความรักที่เขามีต่อพ่อกำลังถูกทดสอบถึงขีดสุด เขามองหน้าแม่ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยคำถาม แล้วแม่ล่ะแม่ยอมเงียบมาตลอดทำไม แม่ไม่ตอบทันที เธอก้มหน้าลงเหมือนรับความผิดทั้งหมด เพราะแม่กลัว กลัวความจริงจะทำลายลูก ฝนยังคงตกไม่หยุด อากาศหนาวเย็นแต่หัวใจของทั้งสามร้อนรุ่ม เจ้าสาวยืนฟังทุกคำโดยไม่ขัด เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะตัดสินแต่เป็นเวลาที่จะเข้าใจ และในความเงียบงันนั้น เสียงโทรศัพท์ของเจ้าบ่าวก็ดังขึ้น เบอร์แปลกที่เขาไม่รู้จัก เขากดรับด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย ถ้าอยากรู้ความจริงทั้งหมดมาหาฉันที่วัดเก่าในป่าเหนือเขา เสียงปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงสูงวัย แหบพร่าแต่มั่นคง เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของพ่อเธอเท่านั้น สายตาเจ้าบ่าวหันไปมองแม่ทันที แต่สีหน้าแม่กลับซีดลงอย่างเห็นได้ชัด ราวกับเธอรู้ว่าเสียงนั้นเป็นของใคร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความลับอีกชั้น ที่กำลังจะถูกเปิดเผยในไม่ช้ามือที่ถือโทรศัพท์แน่นของเจ้าบ่าวเริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก เสียงปลายสายยังดังก้องในหัว มาหาฉันที่วัดเก่าก่อนพระอาทิตย์ตกพรุ่งนี้ เขาหันไปสบตาแม่ทันที แม่รู้จักเสียงผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม แม่ไม่ตอบเธอก้มหน้าดวงตาสั่นระริก แต่ความเงียบของเธอกลับยืนยันมากกว่าคำพูดใดๆเจ้าสาวจับมือเขาไว้แน่น เธอพยักหน้าเบาๆเป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เจ้าบ่าวหันไปมองท้องฟ้าที่เริ่มมืดครึ้ม เหมือนสวรรค์เองก็ต้องการปิดบังความจริงบางอย่างเอาไว้ ในคืนนั้น เจ้าบ่าวนั่งนิ่งอยู่หน้ากระจก รูปภาพของครอบครัวในวัยเด็กวางอยู่บนโต๊ะ ใบหน้าพ่อที่ยิ้มอบอุ่นแตกต่างจากชายที่ถูกใส่กุญแจมือในวันนี้โดยสิ้นเชิง เขานึกย้อนไปถึงเรื่องราวในวัยเด็ก ทำไมพ่อถึงห้ามเขาไม่ให้เข้าไปในห้องเก็บของ ทำไมแม่ถึงไม่เคยพูดถึงอดีตของครอบครัวเลย ทุกคำถามที่เคยถูกมองข้ามกำลังย้อนกลับมา รุ่งเช้า เจ้าบ่าวขับรถมุ่งหน้าไปยังวัดเก่าในป่าตามพิกัดที่ได้รับ เจ้าสาวนั่งเงียบอยู่ข้างๆ ทางที่ขับเข้าไปเต็มไปด้วยต้นไม้สูงและเงามืด เสียงลมพัดใบไม้กระทบกระจกดังกรอบแกรบ ในที่สุดเขาก็มาถึง วัดเก่าๆตั้งอยู่กลางป่ารกร้าง ประตูไม้ผุพังป้ายชื่อซีดจางจากกาลเวลา ไม่มีผู้คนไม่มีเสียงใดๆ เขาลงจากรถอย่างระมัดระวัง มือยังคงถือโทรศัพท์ไว้แน่น เจ้าสาวเดินเคียงข้างเขา สายตาทั้งสองคนมองสำรวจไปรอบๆอย่างระแวดระวัง ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านในศาลาเก่า หญิงชราคนหนึ่งในชุดผ้าสีมอซอค่อยๆเดินออกมา ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา แต่ดวงตายังคงวาววับ เธอหยุดยืนตรงหน้าเจ้าบ่าว มองหน้าเขานิ่งก่อนจะพูดด้วยเสียงเบา ลูกหน้าเหมือนเขามาก เหมือนคนที่ฉันรักและถูกแย่งไป เจ้าบ่าวขมวดคิ้ว เธอหมายถึงใคร หญิงชราสูดหายใจลึก และพูดประโยคที่ทำให้ทุกอย่างในหัวของเขาหยุดนิ่ง ฉันคือภรรยาคนแรกของพ่อเธอ และคนที่ตายไปเมื่อสามสิบปีก่อน คือพี่สาวของฉันเอง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจเจ้าบ่าว เขายืนนิ่งตัวแข็ง เจ้าสาวที่อยู่ข้างเขาก็เบิกตากว้าง เสียงลมหายใจของทั้งคู่ดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบของวัดเก่า หญิงชราเดินเข้าไปใกล้ น้ำเสียงเธอไม่สั่นแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด วันนั้นฉันไม่เคยลืม ฉันเห็นกับตาว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครเชื่อฉัน เจ้าบ่าววกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก พ่อผมฆ่าพี่สาวของคุณงั้นหรือ หญิงชราสบตาเขานิ่ง ก่อนจะส่ายหัวช้าๆ ไม่ใช่เขา แต่เป็นแม่ของเธอ เสียงฟ้าร้องจากไกลๆดังขึ้นทันที เจ้าสาวเอามือปิดปากตัวเองดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตา เจ้าบ่าวหันมองหญิงชราด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ ไม่แม่ผมไม่มีทางทำแบบนั้น เสียงเขาสั่นราวกับกำแพงในใจเริ่มพังทลาย หญิงชราหยิบกล่องเล็กๆจากใต้ผ้าคลุม เปิดออกข้างในคือจี้สร้อยคอเก่าๆเปื้อนรอยเลือด นี่คือของพี่สาวฉัน แม่ของเธอพยายามเผามันทิ้ง แต่ฉันเก็บมันไว้ได้ก่อน เจ้าบ่าวถอยหลังหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงจนแทบจะระเบิด เขาเริ่มมองเห็นภาพทุกอย่างชัดเจนขึ้น อดีตที่เคยซ่อนกำลังเปิดเผยทีละชั้น หญิงชราน้ำตาคลอ ฉันไม่ได้ต้องการแก้แค้น แต่เธอมีสิทธิ์ที่จะรู้ ว่าใครกันแน่ที่ทำลายครอบครัวของฉัน และหลอกลวงครอบครัวของเธอมาทั้งชีวิต เจ้าบ่าวทรุดตัวลงนั่งบนพื้นดินเย็นเฉียบ เจ้าสาวตามมานั่งข้างๆวางมือบนไหล่เขา ไม่มีคำปลอบใจใดเพียงพอในวินาทีนั้น มีเพียงความจริงที่กำลังแหลกสลายในใจเขา เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอีกครั้ง มือยังคงสั่น แล้วโทรหาแม่ เสียงสัญญาณดังยาวก่อนจะมีเสียงรับสาย และสิ่งที่เขาถาม ไม่ใช่ว่าแม่ทำจริงหรือไม่ แต่คือคำถามที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับลูกคนหนึ่ง แม่ทำไมแม่ถึงไม่เคยบอกผมเลยว่าแม่เคยฆ่าคน ปลายสายเงียบงันไปชั่วครู่ ไม่มีแม้แต่เสียงหายใจ เจ้าบ่าวกัดฟันแน่นหยาดน้ำตาเริ่มไหล เจ้าสาวจับมือเขาไว้แน่นขึ้นราวกับกลัวเขาจะล้ม ในที่สุดเสียงแม่ก็ดังขึ้น เสียงเบาสั่นและเต็มไปด้วยความสำนึก ลูกแม่ขอโทษ เสียงนั้นทำให้หัวใจเจ้าบ่าวแทบหยุดเต้น เขาอยากจะตะโกนอยากจะถามว่าทำไม แต่เสียงของแม่ก็ดังต่อชัดเจนกว่าเดิม วันนั้นแม่ไม่ได้ตั้งใจ มันเป็นอุบัติเหตุ แม่ทะเลาะกับเธอเรื่องพ่อของลูก แม่ผลักเธอเธอล้ม หัวกระแทกหิน เจ้าบ่าวหลับตาแน่น ภาพในหัวเขาเริ่มแตกกระจาย ทุกอย่างที่เขาเคยเชื่อ พังทลาย แม่พูดต่อน้ำเสียงเต็มไปด้วยความทรมาน แม่ตกใจมาก แม่กลัว พ่อของลูกมาถึงตอนนั้นเขาบอกเราต้องหนี เขายอมรับผิดแทนแม่เพื่อปกป้องครอบครัวนี้ไว้ มือที่จับโทรศัพท์ของเจ้าบ่าวเริ่มสั่น เขาหายใจแรง แล้วแม่ก็เงียบ เงียบมาตลอดชีวิตปล่อยให้พ่อเป็นแพะรับบาป แม่ร้องไห้สะอึกสะอื้นในปลายสาย แม่อยากจะบอกลูกหลายครั้งแต่แม่กลัวลูกจะเกลียดแม่ แม่ขอโทษที่แม่เป็นคนขี้ขลาด เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเหมือนเสียงร้องไห้จากฟ้า เจ้าบ่าววางโทรศัพท์ลงช้าๆ ใบหน้าของเขาเปียกน้ำตา หญิงชรายืนเงียบมองเขาด้วยแววตาเห็นใจ ตอนนี้เธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว เธอจะเลือกทำอย่างไรมันอยู่ที่เธอ เจ้าสาวหันมามองเจ้าบ่าว เธอไม่ได้พูดอะไร แต่แววตาของเธอบอกชัด ว่าไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร เธอจะอยู่ข้างเขา เจ้าบ่าวหลับตาแน่นสูดลมหายใจลึก แล้วลืมตาขึ้นพร้อมกับแววตาที่เปลี่ยนไป ไม่ใช่แววตาของลูกชายที่เพิ่งสูญเสียศรัทธา แต่เป็นแววตาของชายคนหนึ่งที่กำลังจะเผชิญหน้ากับความจริงทั้งหมดด้วยตัวเองแสงแดดยามเย็นส่องลอดผ่านกิ่งไม้ หลังจากพายุฝนผ่านพ้นไป กลิ่นดินเปียกโชยในอากาศ เหมือนธรรมชาติกำลังชำระล้างความเจ็บปวด เจ้าบ่าวยืนอยู่หน้าศาลาวัด เขาหันไปมองหญิงชรา โค้งศีรษะให้เธอด้วยความเคารพ ขอบคุณครับที่ให้ผมได้รู้ความจริง หญิงชราพยักหน้าเบาๆ จงจำไว้ความจริงอาจเจ็บปวด แต่มันคือหนทางเดียวสู่การเยียวยา เขาหันกลับมาหาเจ้าสาว ดวงตาเธอยังคงแดงก่ำ แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอเดินเข้ามาโอบเขาไว้แน่น เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เสียงเธอเบาแต่มั่นคง ในวันต่อมา เจ้าบ่าวเดินเข้าสถานีตำรวจด้วยตัวเอง ถือเอกสารและหลักฐานทั้งหมดในมือ แม่ของเขานั่งรออยู่ที่หน้าห้องสอบสวน เธอยิ้มบางๆให้ลูกชายราวกับพร้อมจะชดใช้ ไม่มีการโวยวายไม่มีการปฏิเสธ มีเพียงความสงบและน้ำตาแห่งการยอมรับ แม่เดินเข้าไปอย่างสง่างามราวกับปลดพันธนาการที่ผูกมาทั้งชีวิต ข่าวใหญ่กระจายไปทั่ว แม่เจ้าบ่าวมอบตัวในคดีฆาตกรรมเมื่อสามสิบปีก่อน หลังลูกชายค้นพบความจริงในวันแต่งงาน แต่ในหัวใจของชายหนุ่มคนนั้น เรื่องนี้ไม่ใช่ข่าว มันคือบทเรียน คือจุดจบของการปิดบัง และจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่ยืนอยู่บนความจริง หนึ่งเดือนต่อมา เขาและเจ้าสาวจัดพิธีเล็กๆที่วัดเก่าแห่งเดิม ไม่มีดนตรีไม่มีแขกนับร้อย มีเพียงครอบครัวเล็กๆและหญิงชราผู้หนึ่งที่นั่งยิ้มอยู่ริมระเบียง ท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆ เสียงสวดมนต์เบาๆและกลิ่นดอกไม้หอมจางๆ เขาจูงมือเจ้าสาวขึ้นเวที พร้อมหัวใจที่ผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ งานแต่งครั้งนี้ ไม่มีความลับ ไม่มีคำโกหก มีเพียงรักแท้ที่เลือกยืนอยู่ท่ามกลางความจริง และในที่สุด สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นตั้งแต่แรก ก็ได้เกิดขึ้น อย่างสงบ และงดงาม